บ้านจำนวนมากออกมาจากบ้านไปเล่นอยู่ใกล้ๆประตู มีใจเลื่อมใสจึงรีบมาไหว้พระเถระและภิกษุรูปอื่นเหล่านั้น นะเด็กๆที่เล่นอยู่ใกล้ประตูนะพอเห็นพระเถระพระสารีบุตรกับพระภิกษุ12รูปมาบิณฑบาต นะเด็กๆเขาก็เลยเข้าไปไหว้นะ ไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ ก็คือกราบลงกับพื้นนะ ส่วน มีใจเลื่อมใสแล้วจึงรีบมาไหว้พระเถระและภิกษุเหล่านั้นด้วยเบญจางคประดิษฐ์ตามที่เห็นมารดาบิดาปฏิบัติ ก็คือพ่อกับแม่เขาพากราบพระมานะพอเด็กเห็นพระเขาก็กราบตามอย่างนี้นะ ส่วนหญิงคนนี้นั้นเป็นธิดาของตระกูลที่ไม่มีศรัทธาขาดความประพฤติของคนดี เพราะไม่ได้สั่งสมกุศลไว้เสียนานจึงไม่เอื้อเฟื้อยืนอยู่เหมือนคนไม่มีโชคนะเพื่อนๆเขาเข้าไปกราบพระเถระนะตัวเองยืนอยู่เฉยๆนะต้องบอกว่ายืนอยู่เหมือนคนไม่มีโชค เพราะอะไรนะเพราะว่าเกิดเป็นเปรตก่อนหน้านี้500ปีใช่ไหมแล้วก่อนชาติก่อนนั้นก็เป็นมิจฉาทิฏฐิฆ่าได้ตะกแตนนะก็คือ ไม่เคยได้สั่งสมบุญมานานหลายร้อยปีหลายพันปีเนี้ย ก็เลยไม่มีอุปนิสัยที่จะทำความดีอะไรอย่างเงี้ยนะ เพื่อนๆเขาไปกล่าวตัวเองยืนนะเป็นยังไงนะ พระเถระเห็นความประพฤติในกาลก่อนของนาง การที่นางมาเกิดในตระกูลนี้และบัดนี้การที่นาง สมควรแก่การเกิดในนรกต่อไป <coughs> ก็คือพระสารีบุตรเนี่ยท่านมีฤทธิ์นะท่านสามารถรู้อดีตชาติหรือว่ารู้อนาคตของคนอื่นได้ พอพระสารีบุตรท่านเห็นหญิงที่ยืนอยู่เนี่ยท่านก็รู้อดีตแล้วก็รู้อนาคตที่จะไปของเด็กผู้หญิงคนนี้นะ ท่านก็คิดว่ายังไง ท่านสารีบุตรบอกว่า คิดในใจนะท่านคิดในใจ ถ้าหญิงคนนี้จักไหว้เราไซจักไม่บังเกิดในนรก แม้เมื่อเกิดเป็นเปรตจักได้สมบัติเพราะอาศัยเราเหมือนกัน ดังนี้เป็นผู้มีใจถูกกรุณาตักเตือนจึงกล่าวกับเด็กหญิงเหล่านั้นว่า ก็คือท่านพิจารณาแล้วว่า เด็กผู้หญิงที่ยืนอยู่เฉยๆเนี่ยนะคือถ้าเขาตายจากพระภพนี้เนี่ยเขาจะไปเกิดในนรก แต่ว่าถ้าวันนี้เนี่ยถ้านางมากราบเราเนี่ย นางจะไปเกิดเป็นเปรต นะแค่กราบพระเถระนะจากที่ต้องเกิดเป็นนรกกลับมาเกิดเป็นเปรตเนี่ยนะ ท่านก็เลยกรุณานะสงสารไม่อยากให้เด็กผู้หญิงคนนี้ไปเกิดในนรกท่านทำยังไง <coughs> พระเถระเป็นผู้มีใจถูกกรุณาตักเตือนแล้วจึงกล่าวกับเด็กหญิงเหล่านั้นว่าพวกเจ้าไหว้ภิกษุทั้งหลายแต่เด็กหญิงคนนี้ยืนอยู่เหมือนคนไม่มีโชค พระเถระก็พูดกับเพื่อนๆที่นั่งมากราบนะบอกว่า พวกหนูเนี่ยมากราบอาตมาแต่ว่าทำไมเพื่อนถึงไม่มากราบนะพูดแค่นี้นะ ลำดับนั้นเด็กหญิงเหล่านั้นจึงพากันทำยังไง จึงพากันจับมือนางฉุดคล้าลงมาไหว้พระเถระโดยพลการนะ คืออาตมาอ่านมาถึงตรงนี้เนี่ยอาตมาก็นึกถึงตัวเองนะว่า พระภิกษุพระสารีบุตรพูดแค่นี้ทำไมเด็กพวกนี้ถึงรู้ว่าจะต้องไป หาเพื่อนมากราบนะ ก็คือนางก็ไม่ได้เต็มใจกราบใช่ไหมแต่เพื่อนๆนี่จับมือจับกดหัวลงกราบ อย่างเงี้ยนะ เนี่ยแต่แค่กรรมแค่นี้นะทำให้ไม่ต้องไปเกิดในนรกนะ สมัยต่อมานางเจริญวัย มารดาบิดายกให้แก่บุตรกุมารคนหนึ่งในตระกูลนั้นนั่นแหละ ในบ้านทีฆราชีพอครรภ์แก่เต็มที่ก็ตายไปบังเกิดเป็นเปรต เป็นเปรตแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์แล้วก็ไปเปรตอีกทีหนึ่งนะ แต่ก็ดีนะเพราะว่าได้ถูกเพื่อนบังคับกราบพระสารีบุตรตอนนั้นนะถ้าเพื่อนไม่ได้บังคับวันนั้นเนี่ยนางก็ไปเกิดในนรกนะ เป็นเปรตเปลือยกายรูปร่างน่าเกลียด ถูกความหิวกระหายครอบงำพบเห็นเข้าดูน่าเกลียดเป็นอย่างยิ่งเที่ยวไปในตอนกลางคืนแสดงตนแก่ท่านพระสารีบุตรแล้วยืนอยู่ณที่ส่วนข้างหนึ่ง พอนาง เด็กผู้หญิงคนนั้นตายเนี่ย ตายก่อนพระสารีบุตรนะแสดงว่าอายุไม่ยืนนะเด็กผู้หญิงพอตายปุ๊บก็ไปเกิดเป็นเปรตปั๊บเลยนะ ก็เลยพระสารีบุตรเห็นเข้านะพระสารีบุตรก็เลยถามว่า ท่านเปลือยกายรูปร่างน่าเกลียดสู้ผอมสะพรั่งไปด้วยเอ็นแน่นางผู้สู้ผอมมีแต่ซี่โครงท่านเป็นใครเล่ามายืนอยู่ในที่นี้นะพระสารีบุตรก็ถามเปรตองค์นั้นแต่ที่จริงท่านรู้แล้วล่ะแต่ต้องการถามเพื่อให้เกิดการสนทนานะ เปรตก็บอกว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญดิฉันเป็นเปรตเข้าถึงทุคติเกิดในยมโลกเพราะทำบาปกรรมไว้จึงจากมนุษยโลกนี้มาสู่เปตโลก พระสารีบุตรก็ถามต่อไปว่า ท่านทำกรรมชั่วอะไรด้วยวาจาด้วยกายหรือด้วยใจไว้เล่าท่านจากมนุษยโลกนี้ไปสู่เปตโลกด้วยวิบากแห่งกรรมอะไร ทำกรรมอะไรมาถึงได้เป็นเปรต นางบอกว่า ดิฉันไม่เคยให้ทานเลยพระเจ้าข้าเป็นคนตระหนี่จึงกำเนิดในเปรตเสวยทุกข์อันใหญ่ถึงอย่างนี้ ก็เลยได้กล่าวคาถาตอบพระเถระว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญชนเหล่าใดเป็นบิดาก็ดีมารดาก็ดีหรือแม้ญาติก็ดีมีจิตเลื่อมใส พึงชักชวนดิฉันว่าจงให้ทานแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลาย ชนผู้นั้นอนุเคราะห์แก่ดิฉันเช่นนั้นมิได้มี นะก็คือว่าไม่มีพ่อแม่หรือว่าญาติที่ชวนไปทำบุญ นะเพราะว่าตระกูลเป็นตระกูลมิจฉาทิฏฐินะก็เลยไม่ได้ทำบุญไว้ ตั้งแต่นี้ไปดิฉันจึงเป็นเปรตเปลือยกายถูกความหิวกระหายเบียดเบียนเที่ยวไปเช่นนี้ตลอด500 ปี นี้เป็นผลแห่งบาปกรรมของดิฉันข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าดิฉันมีจิตเลื่อมใสขอไหว้ท่านข้าแต่ท่านผู้แกล้วกล้ามีอานุภาพมาก ขอท่านจงอนุเคราะห์แก่ดิฉันเถิดขอท่านจงให้ทานอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วอุทิศกุศลมาให้ดิฉันบ้าง ขอท่านจงเปลื้องดิฉันออกจากทุคติด้วยเถิด นะก็ขอความอนุเคราะห์จากพระสารีบุตรบอกว่า ขอให้ท่านพระเถระเนี่ย ไปทำบุญอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งและอุทิศให้ดิฉันหน่อยนะเพราะว่านางจะสามารถอนุโมทนาบุญจาก พระสารีบุตรได้นะ พระเถระจะทำยังไงต่อ พระเถระจะทำไหมทำบุญแล้วอุทิศให้ไหมแล้วก็นางจะอนุโมทนาแล้วได้ไหมนะเดี๋ยวมาดูต่อว่า เมื่อนางเปรตอ้อนวอนอย่างนั้นเพื่อจะแสดงประการที่พระเถระปฏิบัติ ท่านจึงกล่าวคาถาต่อไปว่า พระสารีบุตรผู้มีใจอนุเคราะห์รับคำของนางแล้วจึงถวายคำข้าวคำหนึ่ง ข้าวคำเดียวนะผ้าประมาณเท่าฝ่ามือผืนหนึ่ง ผ้าเท่ากับฝ่ามือผืนเล็กๆและน้ำดื่มขันหนึ่งแก่ภิกษุในวัดเดียวกันนะแล้วอุทิศส่วนบุญไปให้นางเปรตนั้นพอท่านพระสารีบุตร อุทิศส่วนบุญให้วิบากคือข้าวน้ำและเครื่องนุ่งห่มก็บังเกิดขึ้นทันที นี้เป็นผลแห่งทักษิณาภายหลังนางเปรตนั้นมีร่างกายบริสุทธิ์นุ่งห่มผ้าอันสะอาดมีค่ามากยิ่งกว่าผ้าแคว้นกาสี มีวัตถาภรณ์อันวิจิตรงดงามเข้าไปหาท่านพระเถระสารีบุตรนะ พระเถระถวายข้าวแก่ภิกษุ หนึ่งคำ ถวายผ้าเท่าฝ่ามือผืนหนึ่งแล้วก็ถวายน้ำหนึ่งขัน ถวายนิดเดียวนะถวายให้ภิกษุรูปใดก็ได้ในวัดนะแล้วก็อุทิศให้นางคนนี้ ปรากฏว่า ทรัพย์เหล่านั้นนะก็เกิดขึ้นแก่นางแล้วนางอนุโมทนาบุญเหล่านั้น นะ พอนางได้ความเป็นอยู่ที่สบายขึ้นใช่ไหมก็เลยนึกถึงคุณพระเถระก็เลยเข้าไปหาพระสารีบุตร ลำดับนั้นท่านพระสารีบุตรเห็นนางเปรตนั้นมีอินทรีย์ผ่องใสมีผิวพรรณผุดผ่องมีผ้าและอาภรณ์เครื่องประดับอันเป็นทิพย์สว่างไสวไปรอบด้านด้วยรัศมีของตนผู้เข้าไปหาแล้วยืนอยู่ ประสงค์จะให้นางเปรตนั้นประกาศผลกรรมโดยประจักษ์จึงกล่าวคาถาต่อไปนะ แสดงว่าเปรตเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะ ตัวที่น่าเกลียดน่ากลัวนะเปรตก็สามารถมี รูปร่างหน้าตาผ่องใสได้นะขึ้นอยู่กับว่าเขาจะได้มีใครอุทิศบุญให้ไหมนะ พระสารีบุตรก็บอกว่าแน่นางเทพธิดา พูดแล้วเทพธิดานะแต่ว่าเป็นจะอยู่ในภพภูมิเปรตนะ ท่านมีวรรณะงามยิ่งนักส่องสว่างไสวไปทั่วทุกสถิต อยู่ ดุจดาวประกายพฤกษ์ท่านมีวรรณะเช่นนี้เพราะกรรมอะไรอิทธผลย่อมสำเร็จแก่ท่านในวิมานนี้เพราะกรรมอะไร และโภคะทุกสิ่งทุกอย่างอันเป็นที่น่ารักแห่งใจย่อมเกิดขึ้นแก่ท่าน เพราะกรรมอะไร แน่เทพธิดาผู้มีอานุภาพมากเราขอถามท่านท่านเกิดเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ หรือท่านมีอานุภาพอันรุ่งเรืองและมีรัศมีอันสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้เพราะกรรมอะไร พระสารีบุตรก็เลยถามว่าที่มีอานุภาพ สว่างไสวเนี่ยเพราะกรรมอะไรที่จริงท่านรู้แล้วล่ะแต่ว่าต้องการให้นางเนี่ยประกาศ กรรมเรื่องกรรมและผลของกรรมนะก็เลย สนทนากับนางเปรต นางเปรตก็บอกว่า เมื่อนางเปรตถูกพระเถระถามอย่างนี้เมื่อจะประกาศเหตุที่ตนได้สมบัตินั้นจึง ตรัสคาถาว่า เมื่อก่อนอันนี้นางจะสรุปเรื่องทั้งหมดแล้วนะตั้งใจฟังนะเมื่อก่อนดิฉันเป็นเปรตพระคุณเจ้าเป็นมุนีผู้มีความกรุณาในโลกได้เห็นดิฉันซูบผอมหิวโซ เปลือยกายมีหนังแตกเป็นริ้วรอยเสวยทุกขเวทนาจึงได้ถวายข้าวคำหนึ่ง ผ้าประมาณเท่าฝ่ามือผืนหนึ่งน้ำดื่มขันหนึ่งแก่ภิกษุ แล้วอุทิศส่วนกุศลให้ดิฉัน ขอท่านจงดูผลแห่งข้าวคำหนึ่งที่พระคุณเจ้าถวายแล้วดิฉันเป็นผู้ที่ได้รับสิ่งที่น่าปรารถนาบริโภคอาหารมี กับข้าวมีรสหลายอย่างตลอดพันปี ขอพระคุณเจ้าจงดูผลแห่งการถวายผ้าประมาณเท่าฝ่ามือที่ดิฉันได้รับนี้เถิดข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญผ้าในแว่นแคว้นของพระเจ้านันทราชมีประมาณเท่าใดผ้าเครื่องนุ่มห่มของดิฉันมีมากกว่านั้นอีก คือผ้าไหมผ้าขนสัตว์ผ้าป่านผ้าฝ้ายผ้าแม้เหล่านั้นทั้งกว้างทั้งยาวทั้งมีค่ามากห้อยอยู่ในอากาศดิฉันเลือกเอาแต่ผืนที่พอใจมานุ่งห่ม นะ ก็แสดงผลจากข้าวคำหนึ่งมาละผ้าผืนหนึ่งมาละนะต่อไปก็ขอพระคุณเจ้าจงดูผลแห่งการถวายน้ำดื่มขันหนึ่งซึ่งดิฉันได้รับอยู่นี้คือสระโบกขรณีสี่เหลี่ยมลึก อันบุญกรรมสร้างไว้ให้ดีแล้วมีน้ำใสมีท่าราบเรียบมีน้ำเย็นมีกลิ่นหอมหาสิ่งเปรียบไม่ได้ดารดาษไปด้วยดอกปทุมและดอกอุบล เต็มไปด้วยน้ำอันดารดาษไปด้วยเกสรดอกบัวดิฉันปราศจากภัยย่อมอยู่รื่นรมชื่นชมบันเทิงใจข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญดิฉันมาเพื่อจะไหว้พระคุณเจ้าผู้เป็นมุนีมีความกรุณาในโลก นางก็บอกเรื่องทั้งหมดเลยนะว่าเมื่อก่อนเป็นเปรตแล้วพระสารีบุตรก็อุทิศบุญให้นะจึงกลายเป็นเปรตที่มีผิวพรรณวรรณะผ่องใสมีปัจจัยสี่บริบูรณ์อย่างเงี้ยนะเพราะ อาศัยเพราะ พระสารีบุตรอุทิศบุญให้นิดเดียวนะ ในคำนั้นขอโทษทีไม่ใช่ อันนี้ท่านจะเล่าเรื่องพระราชา เมื่อนางเปรตกล่าวอย่างนั้นท่านพระสารีบุตรแสดงความนั้นโดยพิสดารในเมื่อพวกคนชาวบ้านทั้งสอง คือหมู่บ้านอิทกวดีและบ้านทีฆราชีผู้มายังสมัครของตน ให้พวกเขาสลดใจให้พ้นจากสังสาระและกรรมชั่วให้ตั้งอยู่ในภาวะเป็นอุบาสก พอญาติของเปรตคนนั้นน่ะคือญาติของเปรตคนนั้นเขายังไม่ตายนะเขาเป็นมนุษย์ในหมู่บ้านทั้งสองน่ะ พอญาติเขามาทำบุญกับพระเถระน่ะ พระเถระก็เลยเล่าให้ฟังว่าลูกหลานของเธอเนี่ยไปเป็นเปรตอย่างนั้นอย่างนี้ก็แสดงเรื่องทั้งหมดให้ฟังนะญาติทั้งหมดที่ฟังทั้งสองหมู่บ้านน่ะ ก็สลดสังเวชนะก็เลย พ้นจากสังสารวัฏและกรรมชั่วตั้งอยู่ในภาวะอุบาสกน่าจะบรรลุธรรมกันนะเพราะอาศัยเปรตคนนี้นะ หลังจากนั้นก็ นางเปรตคนนั้นก็จะไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วนะเพราะว่า ผลของบุญเกิดขึ้นกับตาจริงๆนะ เพราะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมิจฉาทิฏฐิก็เลยไม่มีแล้วนะ เรื่องนั้นปรากฏแล้วในหมู่ภิกษุภิกษุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทำเรื่องนั้นให้เป็น อัตถุปัตติเหตุแล้วทรงแสดงธรรมแก่บริษัทผู้ถึงพร้อมแล้วเทศนานั้นได้มีประโยชน์แก่มหาชนแล พระพุทธเจ้าก็เลยนำเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมาแสดงนะเมื่อแล้วเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็ถูกบันทึกลงในพระไตรปิฎกนะแล้วเราก็ได้มาฟังในวันนี้นะ เพราะฉะนั้นก็อาตมาก็ได้นำเรื่อง ของเปรตนะซึ่งเป็นความเป็นจริงอย่างหนึ่งที่พระองค์แสดงไว้นะถึงแม้ว่าเรา จะเชื่อหรือก็ตามหรือไม่เชื่อก็ตามนะหรือว่ามีบางคนที่เขาไม่เคยได้ฟังธรรมเนี่ยเขาไม่รู้จักหรอกว่าเปรตจะมีหรือไม่มีหรือเขาไม่อยากคิดก็ตามแต่ว่าความเป็นจริงอ่ะมันต้องเป็นไปนะ เพราะฉะนั้นคนที่รู้ความเป็นจริงเนี่ยก็จึง มีประโยชน์กว่า ย่อมไม่เดือดร้อนแต่ถ้าไม่รู้ความเป็นจริงอ่ะเราก็จะไม่รู้ว่ากรรมนี้ให้ผลเป็นยังไงนะการทำความดีให้ผลเป็นยังไง นะเมื่อไม่รู้ผลน่ะเขาก็เลยไม่เลือกทำความดีใช่ไหม อย่างสถานการณ์ตอนนี้ก็อย่างเช่นอิสราเอลอย่างนี้นะ ก็ค่อนข้างดัง <laughs> แต่มาก็ได้ดูคลิปหนึ่งนะก็ กลัว คือดูแล้วรู้สึกปวดหัว ก็คือรับไม่ค่อยได้นะเพราะมันทุกข์เกิน นะก็คือเหมือนกับเขายิงกันทิ้งอะนะ อาตมาก็รู้สึกปวดหัวมันแรงเกินไป ก็คือเขาว่าเขาไม่ได้เชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรมนะเขาก็เลยไม่รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยต้องเป็นยังไงหรือว่าบุคคลอื่นน่ะเขาจะรู้สึกยังไง นะอาตมาก็นึกถึงตัวเองเวลาเราโดนปิดตาใช่ไหมมัดมือข้างหลังแล้วก็ถีบลงหลุมใช่ไหม แล้วก็อีกไม่กี่วิเนี่ยเขาจะต้องยิงเราแน่นอนอย่างเงี้ยแล้วความรู้สึกตอนที่กระสุนมันค่อยๆทะลุเข้ามาที่หัวเราไง มันน่ากลัวนะ เราต้องเจออย่างนั้นแน่นอนเนี่ยความรู้สึกอาตมาก็คือว่า เราต้องเจออย่างนั้นแน่นอนนะถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่เจอใช่ไหมแต่ในโอกาสที่เราอยู่ในสังสารวัฏน่ะ มีโอกาสไหม เนาะมันต้องมาถึงสักวันเนี่ยมันก็เลยกลัวมากๆนะ ส่วนคนที่เขาทำ กรรมตอนนั้นน่ะเขาก็ต้องได้รับผลแบบนี้แหละเพียงแต่ว่าตอนนั้นน่ะเขาไม่มีความเข้าใจเรื่องกรรมและผลของกรรมเขาจึงทำแบบนั้นไป ซึ่งผลที่เกิดขึ้นก็คือเกิดขึ้นแก่เขาเองนั่นแหละนะเพราะฉะนั้น ก็เอาเรื่องเปรตมาเพื่อให้ตอกย้ำอาตมาด้วยญาติโยมด้วยว่า เรื่องกรรมเนี่ยเป็นความเป็นจริงนะที่มีอยู่แล้วก็ คนที่ใส่ใจบ่อยๆย่อมเกิดประโยชน์ นะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ก็ขอให้ญาติโยมเป็นผู้มีศรัทธาใน พระรัตนตรัยนะและก็ศรัทธาในกรรมและผลของกรรม ว่าความดีนั้นให้ผลแน่นอนแม้จะเล็กน้อยหรือว่ามากนะในทางตรงกันข้าม กรรมชั่วก็ให้ผลแน่นอนแม้กรรมชั่วนิดหน่อยหรือว่ากรรมชั่วแบบกรรมหนักนะก็ขอให้ทุกท่านเป็นผู้มีศรัทธามั่นคงในกรรมและผลของกรรม นะก็ขออนุโมทนา สาธุ ก็ อาจารย์จะให้พรอาจารย์ยัง
น่ากลัวไหมโยม กลัวไหม ถ้าเปรตแล้วน่ากลัวขนาดนี้นี่นรกจะน่ากลัวขนาดไหน เปรตที่โยมเห็นเนี่ยเนื่องจากว่านางได้ไหว้พระเถระนะ จริงๆปกติแล้วนางทำกรรมที่จะไปเห็นให้ไปอบายมากกว่านั้น แต่เพราะการได้เห็นสมณะ ถึงเพื่อนจะบังคับ ใจอาจจะไม่ยินดีหรอก แต่ด้วยการที่มันไหว้ไปแล้วเนาะ มันมาระลึกถึงตอนหลังได้ไหม มันมาระลึกถึงตอนหลังได้ ทำปิติปราโมทย์ให้เกิดขึ้น ได้ก็สามารถที่จะยังอานิสงส์ พอที่จะให้เกิดได้ แต่ด้วยวิบากกรรมที่นางทำไว้ มันก็ต้องให้ผล ถ้าเราทั้งหลายเป็นชาวพุทธ ถ้าไม่เชื่อเรื่องกรรม และก็ผลของกรรม อย่างนี้ก็เรียกว่าไม่ได้ใช่ชาวพุทธแท้ๆชาวพุทธแท้จริงๆแล้วจะต้องเชื่อกรรมและก็ผลของกรรม เชื่อผลของการกระทำ เชื่อว่าการกระทำนั้นเป็นเหตุ นะว่าให้พวกเราทั้งหลายได้ดีอยู่ดีมีสุขได้เกิดในสุคติและก็ เป็นผู้ได้ดีก็ดีตกยากได้ดี ก็เพราะผลแห่งกรรมนั่นแหละ นะท่านบอกว่ายาทิสังละปเตพีชังตาทิสังละปเตพลัง กัลยาณกาลีจะกัลยาณังปาปกาลีจะปาปกัง บุคคลหว่านพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้น บุคคลทำกรรมดีก็ตามทำกรรมชั่วก็ตามก็ย่อมได้ผลเช่นนั้นเหมือนกัน ผู้ที่ทำกรรมดีก็ย่อมได้ผลดีผู้ที่ทำกรรมไม่ดีก็ ย่อมได้ผลไม่ดี อันนี้เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายจะต้องสำเนียกแล้วก็พอกพูน กรรมสกตาสัมมาทิฏฐิให้เกิดขึ้นในใจมาก อย่างที่ท่านกล่าวใช่ไหมคนที่เขาไม่ได้เชื่อ ไม่ได้มีสัมมาทิฏฐิ เขาก็จะหาเหตุหลายประการมาเพื่อที่จะทำบาป ถ้าคนที่เชื่อเรื่องบาปกรรมแล้วก็เห็นโทษอยู่เนืองๆพิจารณาแล้วก็เห็นความลำบากที่เกิดขึ้นเพราะวิบากกรรมเนี่ย แทนที่เขาจะหาเหตุในการทำกรรมใช่ไหม ทำบาปกรรมเขาก็จะหาเหตุที่จะให้ตัวเองเนี่ย หลีกห่างจากบาปกรรมให้ไกลที่สุด ไม่ไปเอาโทษคนโน้นเพ่งโทษคนนี้แล้วก็เป็นเหตุให้ตัวเองทำบาปหรอก นะอย่างที่เขาแย่งแผ่นดินกันใช่ไหม เขาก็เอาเหตุในเรื่องต่างๆการแข่งแย่งมาแต่เขาหารู้ไหมว่าวิบากกรรมที่ ตนเองได้ทำลงไปนั้นมันให้วิบากแก่เขา ที่เราได้สุคติได้ที่อยู่ผาสุกก็เพราะ บุญของเรา บุญมันสนับสนุนทำให้เราทั้งหลายได้เกิดในสถานที่ เหมาะที่ควรเช่นนี้ ถ้าเราไม่ได้ทำบุญไว้ บาปกรรมให้ผล ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ แผ่นดินในสุคติเราได้อยู่ไหมโยม ไม่ได้อยู่หรอก แผ่นดินในสุคติเราก็ไม่ได้อยู่ ที่ทั้งหลายที่เราบอกว่าเป็นของเราของเราทั้งหลาย จากไปไหม จากไปหมด ท่านบอกว่าแม้แต่สมบัติที่เป็นทองยังกลายเป็นถ่านเลย ทองที่เราเก็บไว้ยังกลายเป็นถ่าน ของที่เราฝังไว้เก็บไว้รักษาไว้ ของเหล่านั้นเราได้ใช้ไหม ไม่ได้ใช้ เพราะบุญมันหมดนั่นเอง แต่อาตมาอัศจรรย์ใจนะ ได้ฟังเรื่องนี้ ข้าวเท่าไหร่
คำเดียว
คำเดียว <laughs> ผ้า ฝ่ามือเดียว แล้วก็น้ำหนึ่งขัน ใครว่าไม่จำเป็นเนาะ ข้าวทัพพีเดียวเนี่ย ใครว่าไม่เป็นทาน ใครว่าไม่เป็นผล พอมาฟังเรื่องนี้แล้ว โอ้โห ข้าวคำเดียวให้อานิสงส์มากขนาดนั้น ผ้าก็ไม่ใช่ผืนใหญ่นะ แค่เท่ากับฝ่ามือเนี่ย เอาไว้ทำอะไรได้โยม คงจะเช็ดหน้านะ กว่าจะได้เป็นจีวรก็คงจะหลายผืน แต่ว่าทำไมอานิสงส์จึงมาก ทำไมอานิสงส์จึงมาก พระสารีบุตรเป็นใคร พระสารีบุตรท่านให้ทาน ท่านรู้เนื้อนาบุญ ท่านรู้เนื้อนาบุญว่าเนื้อนาบุญไหนที่จะให้อานิสงส์มาก ให้อานิสงส์น้อย ท่านเป็นผู้ฉลาดในการให้ทาน และท่านก็พิจารณาอานิสงส์ของทานได้มากรองจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นการให้บุญของท่าน หรือว่าการให้ทานของท่านแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย ท่านสามารถที่จะพิจารณาและก็ให้เกิดอานิสงส์มาก แก่ผู้ที่อนุโมทนาหรือผู้ที่เราจะอุทิศบุญให้นะ เพราะฉะนั้นนางเนี่ยถือว่าโชคดีนะ ถึงจะไม่ได้มีศรัทธาตอนแรกนะ อาศัยเพื่อน เพื่อนก็ดีเนาะ ไม่ไหวก็ดึงแขนมา <laughs> จับมาแล้วก็กดหัว นางได้เพื่อนดีต่างหากนะ ถึงจะวิบากไม่ดีแต่หนึ่งนางได้เพื่อนดี สองแกก็ได้เกิดในสถานที่ที่เหมาะที่พระเถระไปบิณฑบาตพอดีเลย และก็พอที่จะได้เกิดความคุ้นเคยได้มาขอความอนุเคราะห์จากท่านทีหลัง ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของนางไป เราฟังเรื่องนี้แล้วก็ให้สำเนียกในเรื่องของกรรมให้มากนะ พิจารณาถึงกรรมแล้วก็ผลของกรรมให้มาก ท่านจึงให้พิจารณาเนืองๆนะ เรามีกรรมเป็นของของตน เรามีกรรมเป็นทายาท เรามีกรรมเป็นพวกพ้อง เรามีกรรมเป็นที่พึ่งที่อาศัย เราจะทำกรรมอันใดไว้ เราจะได้รับผลของกรรมนั้น กรรมนั้นไม่ได้ไปไหนหรอกโยม ก็รอเป็นเพื่อนเรานี่แหละ เป็นทายาทของเรา <laughs> รอที่จะให้ผลให้วิบากนั้นแก่เรานะ กรรมดีที่เราทำไว้ แม้แต่ให้ทานข้าวทัพพีหนึ่งก็ถือว่าเป็นที่พึ่งให้แก่เราได้แล้วนะ ก็ขออนุโมทนานะ ตั้งใจรับพรกันแล้วกัน